หัวมันๆเลย นี่ ขออนุญาตดูเลย แล้วแซ่บแห้งจ้ะพี่น้องจ้า อร่อย กับบักพริก สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะก็ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์จ้ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน วันนี้จะพามากินกุ้งดองซีอิ๋วเกาหลีจ้า อุ้ยกุ้งตัวใหญ่เลยจ้ะพี่น้องเป็นตาแซ่บหลาย มาจ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ขอซดน้ำกุ้งดองบ่ได้กินโดนเลยจ้ะ อืม โอ้ยอร่อย แต่ว่าเอาอัน อันนี้มาผิด ฮ้อนแห้งพี่น้องจ้า เดี๋ยวเอาวาซาบิใส่ ลงไปนะคะ คิดอยากค่ะ หนุ่ยทำให้กินนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมีแก้ม กระเทียม เอ่อกระเทียมดองสีเขียวด้วยนะคะ กระเทียมหยกเนาะ มาค่ะพี่น้องคะแซ่บๆนำกันค่ะ อืม พี่น้องจ๋าหัวมันๆเลย นี่ ขออนุญาตดูเลย ห่อสาหร่ายจ้ะ ห่อสาหร่ายเนาะ แล้วก็กระเทียมหยกทุกคน โอ้เป็นตาแซ่บแห้งจ้ะพี่น้องจ๋า อืม อร่อย ฟิน อร่อยมาก อืม อืม ทุกคนดู ไข่ มันกุ้งจ้ะ มันกุ้งจ้ะพี่น้องจ้ะน้องจ๋ามาละ อืม ลองดู อืม แซ่บมากเป็นยังไงนักเรียนปิดเทอม มาสวัสดีพี่น้องในหลวง หน้าปะเบียเพื่อนจ้ะ
ขนตาป๊าดเห็นตั้งแต่สิบเมตร
เห็นตั้งแต่สิบเมตรดอกจ้าวะมาสวัสดีพี่น้องแน่เร็วลูก
ใส่รองเท้าอ่ะ
เอาบริจาคข่าวอีก <laughs> พี่น้องจ๋าเห็นตั้งแต่สิบเมตรประสาน
จำไปเลย
ปิดเทอมแล้ว ผู้สาวปิดเทอมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
อุ้ยป่าขนตาปังเวอร์เลย
ปังไหม
ปังเวอร์
หลานสาวว่า ขนตาปังเวอร์ประสาน
เห็นขนตาป่า
<laughs> นี่ทุกคนแต่ว่าอยากกินแบบ อยากกินแบบนี้จ้ะ ใส่วาซาบิเนาะ โชยุ จิ้มสักหน่อย หืมหืม แซ่บ หืม โอ้ย เข้าใจ ฉุนขึ้นจมูก อ้วนเอาช้อนมาให้เขาผิด ขอช้อนใหม่หน่อยมันซดไม่สะใจ อืม อืม มันส่วนหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ อืมคุณนะ อืม จิ้มวาซาบิค่ะ อร่อย กับบักพริก ฟิน มันมัน พี่น้องจ๊ะมันมันเลย อือหือ รึดเข้าปากเลยจ้ะ กินแบบนี้ได้ไหมดูดเหมือนเกาหลีอ่ะ เบิ้งได้ไปกินให้บ้าง พี่ดูดได้วะ อืม จับแล้วพี่น้อง ฟินที่สุดก็คือการดูดหัวกุ้งเลยจ้ะ อื้อหือ มันแห้ง มันแห้งจ้ะ น้องจ้าปิดเทอมแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นไปกินเลี้ยงกับหมูมา ไปกินชาบู ขอรถออกไป ป้าน้องจ้าขออันอนุญาตใส่รถไปโรงเรียนเด้อเพิ่นว่า ก็เลย ให้ไปจ้ะพี่น้อง ไหนล่ะอยากกินแบบวาซาบิเงี้ย เอาออกก่อน เดี๋ยวจะกินตาม อืม ขึ้นจมูก นี่ไผ่มักสดน้ำดองคือเบียร์เลยจ้ะ กัดกระเทียม ครับ เราจะกินแบบ กินกับวาซาบิสดดีกว่าทุกคน
อยากลองกินได้ไหม
ได้ค่ะเออเป็นอยากเนี่ย มาป๊าป๊ามา
ครับ ขออนุญาต เอฟ ซี น้องเบียร์นะครับ
นี่เลย ใส่ลงไป ใส่ลงไปพี่น้องมันสิว่าตายขึ้นบ่
อืมมันของกุ้งไหม
สิว่าขึ้นดังมันสิกินได้อยู่บ่ล่ะ หืม
มันมาก
หืม ขึ้นดัง หืม น้ำตาแตก
ขอหน่อย
โอ้มังทะอันนี้เหรอ
โอ้
เอาวาซาบิไหมมา
สวัสดีครับขออนุญาตด้วยครับ
เป็นไง เอา
อุ้ย
คือเป็นแนวนั้น
ขึ้นดัง
กินบ่ลวก อิ่มบ่ เป็นยังไงไปกินห่านใดมา ฮะ ห่านใด ฮะ
เบอร์เลย
เบอร์เลอร์
อืม กินบ่เบิด
ฮะ
กินก็บ่เบิด แต่ก็ยังดีอยู่
เอาหนูคือบ่ไปกินห่านนั้น
อาหารใด
ห่านน่ะ
อาหารใด
ห่าน
ลอง
ที่ปากอืม
บ่รู้ไอ้รอบกินรอบนั้นก็แซ่บดีกินรอบนี้มันเค็ม
<laughs>
แต่ก็ยังดีที่แบบว่า คือบ่าวเรียกว่าเขาไปกินไม่คนละรอ
โอ้ เงืดหลาย
ผู้บ่าวไปกินนะ
บ่แซ่บแต่ว่า
โต๊ะขาว
อันผู้บ่าวรออภัยได้ว่าซั่นโอ้ยเงืดหลายเด็กน้อยนักเรียน <laughs> ปิดเทอมก็ได้ อืม อ้วนมา เอาอีกไหมมันเนี่ย เอาแบบไม่ต้องจิ้ม
บอสชิมละ
ป๊าป๊ากินแบบหัวสิอะ นี่อะ ดูดหัวเชื่อเขานี่อุ้ยทุกคนดู อ่ะ กินเลย ฝีมือเจ้าของแซ่บอยู่บ่ล่ะ
อืมสุดเท่านั้น
<laughs> ฝีมือเจ้าของ
น้องเจ้าของ
นี่อ้ามาจ้ะตัวสุดท้ายเพื่อพี่เพื่อน้อง แซ่บแห้ง
ขอสดหน่อยนะสดกับพริกนะ คำใหญ่
อร่อยมากอ่ะ
ๆโอเคนะ อืม
อือหือ ฝีมือเจ้าของแซ่บเนาะ แต่ถ้าเป็นฝีมือเมียก็จะอร่อยกว่านี้ใช่ไหม
อืม รู้ว่ามันเข้ากันกับกับพริกกระเทียมด้วยนะ
เป็นไง อ่ะอีกคำหนึ่งทุกคน ซดไปเลยแล้วกันเนาะนี่อ่ะใส่ กระเทียม นี่เลย พริก มา ล้นช้อน โอ้โห อื้อหือ แซ่บมากค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ เบียร์ก็เอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องค่ะมื้อนี้กินผู้เดียวเด้อค่ะ หนุ่ยเจ็บคอจ้ะพี่น้องจ๋าวันนี้ก็เลยใช้เดี่ยวนะคะ วันนี้มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ